มาไม่ทันนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจะมีเสียงประกาศว่าขบวนรถเพิ่งจะเข้าจอดนะครับ ตอนนี้ก็จะออกกันนะครับ รถเร็ว 172 นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ
รับขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีบางโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไป
แม่เสียดายนะครับ มาไม่ทันแค่นิดเดียวนะครับ โอ้แต่วันนี้พ่วง ยาวมากๆเลยนะครับ17 คันเลยนะครับโอ้โห ก็น่าจะเพิ่มตู้เพราะว่ามี น้องๆดอรอนะครับ รอดอนะครับ <laughs> พูดสลับกันนะครับ โอ้รอดอหลายคันเลยนะครับ โอ้มากัน 5-6 คันเลยนะครับน้องๆรอดอนะครับ เข้าจอดราชบุรีก็ เวลาประมาณ 8:30 กว่านาทีนะครับ ล่าช้าอยู่ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ ออกราชบุรีไปก็มุ่งหน้าไปที่โพธารามนะครับบ้านโป่งนะนครปฐมนะครับ